หูฟัง AI จาก Viaim ตัวนี้มีฟีเจอร์ Call Recording เพื่ออัดเสียงโทรศัพท์ Live Recording เพื่ออัดเสียงต่อหน้า Transcribe เสียงจากวิดีโอให้เป็นข้อความ แล้วก็ Live Translation หรือก็คือการแปลภาษาแบบ Real Time หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานเจ้า Viaim Nano Plus ตัวนี้มาเป็นเวลา 2 สัปดาห์ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์จากการใช้งานจริงของผมเองนะครับว่าหูฟัง AI ตัวนี้เนี่ยในชีวิตจริงมันมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ฟีเจอร์ต่างๆ มันใช้งานได้จริง หรือมันเป็นแค่กิมมิค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxable ครับ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Viaim แต่เหมือนเดิมนะครับ เนื้อหาและความคิดเห็นในคลิปนี้เป็นของผมเอง 100%ไม่มีการคัดกรองจากทางแบรนด์แต่อย่างใดครับสำหรับเจ้า Viaim Nano Plus ตัวนี้เนี่ย description ที่เขาเขียนไว้ที่หน้ากล่องมันคือ AI Recording True Wireless Earbud นะครับ หมายความว่ามันเป็นทั้งหูฟังสำหรับใช้ฟังเพลง ดูหนังเพื่อความบันเทิงทั่วๆไป และในขณะเดียวกันมันก็เป็น AI Recorder และ Translator ด้วยสำหรับใช้อัดเสียงแปลภาษาต่างๆ นานานะครับ ก็คือมันเป็นหูฟัง 2 in 1 ที่อาจจะแตกต่างจากหูฟังทั่วๆไปที่เราเห็นกันตามท้องตลาด ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีหลาย ๆ อย่าง และแน่นอนว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาแกะกล่องกันเลยครับ อย่างที่บอกครับ หูฟังตัวนี้เนี่ยมันเป็นทั้งหูฟังสำหรับฟังเพลง และเป็นหูฟัง AI ใช่ไหมครับสำหรับในแง่ที่มันเป็นหูฟังเนี่ย Viaim Nano Plus ตัวนี้มี preset EQ มาให้ทั้งหมด 22 แบบครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีที่สำคัญมาก ๆ อย่างหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมี preference ในการฟังเพลงที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยหูฟังที่ดีสำหรับผม คือหูฟังที่มีเสียงเบสแน่นสักหน่อย แต่ไม่บวมจนเกินไป แล้วก็เสียงแหลมที่โดดขึ้นมาสักนิดนึง แค่นี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ก็ยอมรับครับว่าผมเป็นคนที่อยู่ง่ายฟังง่ายนะครับ ไม่ได้เป็น audiophile อะไรขนาดนั้น ถ้าหูฟังมันไม่ได้เสียงแย่จริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะโอเคนะครับ อย่างปกติผมใช้ airpods เป็นหลัก ซึ่ง airpods เนี่ยมันก็ไม่ได้ปรับ EQ อะไรได้ใช่ไหมครับ ก็โชคดีไปที่ airpods เนี่ยเสียง default มันถูกใจผมอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร และสำหรับเจ้า Viaim Nano Plus ตัวนี้เนี่ย EQ default ตอนแกะกล่องออกมา ผมว่ามันก็โอเคแล้วสำหรับ preference ของผมนะครับ ผมก็เลยใช้ preset ตัว balance เป็นหลัก แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อหูฟังตัวนี้ไปใช้เนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจว่าใน 22 preset นี้มันต้องมีที่เข้าหูสักแบบนึงแหละ หรือถ้ามันไม่มีที่ถูกใจจริงๆเลยก็ เราสามารถเข้าไปปรับ EQ ได้เองตามความต้องการได้เลยใน Custom ตรงนี้นะครับ หูฟังตัวนี้อย่างที่เห็นมันเป็นหูฟังแบบ In-ear ซึ่งถ้าใครยังจำกันได้เนี่ย ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ถนัดหูฟัง In-ear เลยนะครับ ผมไม่เคยชอบเลยตั้งแต่ยุค AirPods Pro รุ่นแรก เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมลองใส่แล้วมันไม่สบายหู ผมจำได้ขึ้นใจเลยว่าใช้ไปแค่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็รู้สึกเลยว่าเจ็บหู ก็เลยไม่ได้สนใจหูฟัง In-ear อีกเลยตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ตอนที่ AirPods Pro 2 AirPods Pro 3 ออกมาก็ไม่เคยเป็นออปชันของผมอีกเลย จนมาปี 2026 นี่แหละ ที่ผมมีโอกาสได้ลองใช้ In-ear อีกครั้ง ก็คือเจ้าตัวนี้ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดไว้ก่อนแล้วว่ายังไงยังไงผมก็คงจะไม่ชอบ feeling มันแน่ๆ แต่ว่าพอได้ลองใช้จริงเนี่ย ผมกลับโอเคเฉยเลยนะครับ มันเป็นหูฟัง In-ear ที่ไม่ได้เจ็บหูอย่างที่ผมคิด แล้วจุกยางที่ให้มาเนี่ยก็มีให้เลือกหลายไซส์นะครับ แต่ว่าตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวที่ติดมากับตัวหูฟังเลย บังเอิญไซส์นี้มันฟิตกับหูผมพอดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองใช้แล้วมันแน่นไปหรือว่าหลวมไปเนี่ย ก็สามารถลองเปลี่ยนไซส์อื่นได้นะครับ จริงๆผมแอบคิดอยู่เหมือนกันว่า หรือตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะแค่บังเอิญซวย หูไม่ฟิตกับ AirPods Pro เฉยๆ แต่ผมดันฝังใจมาตลอดว่าตัวเองใช้หูฟัง In-ear ไม่ได้ ก็เลยตัดหูฟัง In-ear ออกไปจากชีวิตเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วครับว่าหูฟัง In-ear ที่ผมใส่แล้วไม่เจ็บหูเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะมีหูฟัง In-ear ตัวอื่นๆ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน หรือไม่แน่ผมอาจจะสั่ง AirPods Pro 3 มาเลยก็ได้นะครับ ลองให้โอกาส Apple อีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อนๆคนไหนที่ใช้ AirPods Pro 3 กันอยู่เป็นยังไงบ้าง มีอะไรอยากแนะนำก็บอกกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ทีนี้มาถึงฟีเจอร์ในแง่ที่มันเป็น AI Recorder และ Translator อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ จุดขายของ Viaim Nano Plus ตัวนี้เนี่ย หลักๆ มันจะมีอยู่ 4 อย่างครับ ก็คือ 1. Call Recording 2. Live Recording 3. แปลงเสียงเป็นข้อความ แล้วก็ 4. Live Translation หรือก็คือการแปลแบบสดๆ ซึ่งผมสปอยให้ก่อนเลยว่าการใช้งานในส่วนที่เป็น AI เนี่ย อย่างที่เรารู้กันนะครับ ความสามารถของ AI ณ ปัจจุบัน มันก็ยังไม่ได้ถูกต้อง ไม่ได้แม่นยำ 100%ใช่ไหมครับ ซึ่งก็รวมถึง AI ในหูฟัง Viaim Nano Plus ตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะฟีเจอร์ AI ที่ Viaim ใส่มาในหูฟังตัวนี้เนี่ย ถึงแม้มันจะยังไม่ได้ perfect แต่ว่าผมได้ทดลองใช้แล้ว มันมีหลาย ๆ ฟีเจอร์ที่มีประโยชน์นะครับ อย่างเช่นฟีเจอร์ Call Recording ซึ่งมันก็คือการบันทึกเสียงจากการโทรคุยกันนะครับ อันนี้เนี่ยใช้งานได้จริง แล้วมันก็มีประโยชน์ของมัน ถ้าเกิดว่าคุณมีความจำเป็นอะไรสักอย่างที่ทำให้ต้องอัดเสียงตอนที่คุณคุยกับคนอื่น ไม่ว่าจะผ่านการโทร หรือ call Line โดยที่ไม่ต้องการให้อีกฝ่ายรู้ว่าเรากำลังอัดเสียงเขาเนี่ยฟีเจอร์นี้ก็เพิ่มความสะดวกตรงนี้ได้นะครับไม่งั้นคุณก็ต้องใช้วิธีเปิด speaker แล้วก็ใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งมาอัดเสียงอีกทีเพื่อให้มันได้ยินทั้งเสียงคุณเองแล้วก็เสียงของคู่สนทนาที่ออกมาจากลำโพงใช่ไหมครับแต่เอาตรงๆสำหรับผู้ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็คงไม่ได้มีเหตุผลให้เราต้องอัดเสียงโทรศัพท์กันบ่อยขนาดนั้นนานๆทีคุณอาจจะอยากอัดเสียงตอนที่มิจฉาชีพโทรมาหลอกคุณอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับข้อดีของฟีเจอร์นี้เนี่ยผมก็เลยมองว่ามันมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องโทรติดต่องานหรือคุยธุระบ่อยๆทุกวันวันละหลายๆสายนะครับก็คือคุณสามารถคุยงานไปโดยที่ไม่ต้องมาคอยจดโน้ตอะไรเลยพอคุณใช้หูฟังตัวนี้อัดเสียงไว้แล้วเนี่ยก็เข้าแอปให้มันทำสรุป recap key point ที่คุณเพิ่งคุยไปได้เลยแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% ยังไงยังไงเราก็ควร recheck เองอีกทีหนึ่งแต่ก็ถือว่ามันช่วยลดความยุ่งยากในการอัดเสียงแล้วก็ช่วยทุ่นแรงในการคุยงานไปได้เยอะพอสมควรสำหรับฟีเจอร์ Live Recording ก็คล้ายๆกันครับแต่แทนที่จะเป็นการอัดเสียงการคุยผ่านโทรศัพท์ฟีเจอร์นี้จะเป็นการอัดเสียงการสนทนาที่เราพูดคุยกันต่อหน้าก็จะมีประโยชน์สำหรับการอัดเสียงในที่ประชุมต่างๆโดยที่เราแค่เปิดฝากล่องหูฟังขึ้นมาแล้วก็วางไว้ให้มันอัดเสียงได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็สามารถให้ AI มันสรุปให้อีกทีหนึ่งได้ด้วยแต่จริงๆส่วนตัวเลยเนี่ยผมคิดว่าสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เข้าฟังเลคเชอร์เนี่ย ผมว่าฟีเจอร์นี้ตอบโจทย์มากๆก็คือแทนที่เราจะต้องอัดเสียงเรามานั่งถอดเทปเองเนี่ยก็ให้ AI มันอัดเสียงให้แล้วก็แกะเป็น text ไปให้เลยนะครับแล้วเราค่อยมา recheck อีกทีว่ามีตรงไหนผิดบ้างส่วนตัวนะครับในฐานะที่เคยเป็นนักศึกษามาก่อน ในแง่ของการเป็น AI Assistant เนี่ยผมว่าฟีเจอร์นี้นี่แหละมีประโยชน์สุดๆแล้วก็ใช้งานได้จริงมากที่สุดแล้วนะครับทีนี้มาพูดถึงฟีเจอร์ที่ผมมองว่ายังไม่ work แล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับก็คือฟีเจอร์ transcribe audio or video in real time หรือก็คือการแปลงเสียงจากสื่อที่เราดูอยู่ให้เป็นข้อความนั่นเองนะครับคือฟีเจอร์นี้เนี่ยเอาง่ายๆมันก็คือ Subtitle นั่นแหละเพราะว่ามันเอาไว้แปลสิ่งที่เราดูอยู่แบบเรียลไทม์แต่ว่าไอสิ่งนี้เนี่ยถ้าโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่คุณใช้ดูวิดีโอต่างๆเป็นหลักมันคือ YouTube เนี่ยใน YouTube มันก็มี option ให้แสดง CC หรือ Closed Caption หรือก็คือ Subtitle นั่นแหละมันมีให้อยู่แล้วนะครับเช่นถ้าเราดูคลิปภาษาอังกฤษเราต้องการอ่าน text เป็นภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันเนี่ยอันนี้ง่ายสุดเลยครับเพราะว่าใน YouTube มันจะมีการ Auto Generate Caption ให้เกือบทุกคลิปอยู่แล้วซึ่งจากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่า Auto Caption ภาษาอังกฤษของ YouTube มันแม่นยำแล้วก็ถูกต้อง 98% นะครับน้อยครั้งที่มันจะ generate มาผิด ส่วนถ้าเราดูคลิปภาษาอังกฤษแล้วต้องการอ่าน text ที่แปลเป็นภาษาไทยไปพร้อมๆกันเนี่ยล่าสุดเราก็สามารถกดให้ YouTube มัน Auto Translate เป็นภาษาไทยให้ได้แบบทันทีเลยนะครับซึ่งความถูกต้องเนี่ยผมลองเทียบซับที่ YouTube แปลให้กับซับที่ AI ของ Viaim แปลมาให้เนี่ยผมเห็นว่ามันพอๆกันนะครับก็คือไม่ได้ถูกต้อง 100% ทั้งคู่แต่ก็ถูกต้องในระดับที่สามารถเข้าใจได้ทั้งคู่เพียงแต่ว่าการกดแปลจาก YouTube โดยตรงเนี่ยมันง่ายกว่ามากๆนะครับไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมายมันสามารถกดในแอป YouTube ได้เลยผมก็เลยคิดว่าฟีเจอร์นี้ของ Viaim เนี่ยอาจจะยังนะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นการดูหนังใน Netflix เนี่ยไม่ต้องนึกถึงฟีเจอร์นี้เลยนะครับเพราะว่ามันมีซับไตเติลแบบ Official ให้อยู่แล้วและมีให้หลายภาษาเลยด้วยผมก็เลยไม่ค่อยเห็น point ของฟีเจอร์นี้สักเท่าไหร่ณตอนนี้นะครับแต่ก็เข้าใจครับว่าตัว AI ของ Viaim เนี่ยมันสามารถทำ summary ได้แล้วก็ทำสรุปออกมาเป็น mind map ได้ด้วยแต่ก็นั่นแหละครับส่วนตัวผมเวลาดูคลิปใน YouTube หรือดูหนังใน Netflix เนี่ยผมไม่คิดว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องทำสรุปคลิปหรือหนังพวกนี้ออกมาเป็น mind map ฟีเจอร์นี้ผมก็เลยไม่ได้ใช้เลยครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี use case scenario ที่ฟีเจอร์นี้มันมีประโยชน์จริงๆก็สามารถแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับเผื่อว่าผมตกหล่นอะไรไปส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมว่าอาจจะยังก็คือ Live Translate ครับฟีเจอร์นี้เนี่ยผมขอสรุปสั้นๆว่าในสถานการณ์จริงที่คุณต้องการแปลภาษาเวลาไปเที่ยวหรือว่าเวลาพูดคุยกับชาวต่างชาติส่วนใหญ่เราก็ต้องการพูดคุยโต้ตอบกันไปมาใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าดูจากความสามารถของ Viaim Nano Plus ณตอนนี้เนี่ยส่วนตัวผมว่าใช้ Google Translate ตอบโจทย์กว่าครับเพราะว่าฟีเจอร์ Live Translate ของ Viaim ในแอปเนี่ย มันยังขาดขาดเกินเกินอยู่นิดหน่อยครับการแปลภาษาที่คู่สนทนาพูดมามันยังไม่ได้เรียลไทม์ขนาดนั้นแต่ที่เป็นปัญหาเลยก็คือต่อให้เราจะสามารถเข้าใจที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดมาได้แล้วเนี่ยฟีเจอร์นี้มันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาการแปลภาษาที่เราพูดไปให้คู่สนทนาเขาเข้าใจได้นะครับเอาง่ายๆก็คือเราเข้าใจสิ่งที่เขาพูดอยู่ฝั่งเดียวแต่เวลาเราพูดกลับไปเนี่ยถ้าเรายังพูดเป็นภาษาไทยเขาก็ไม่เข้าใจเราอยู่ดีใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราใช้ Google Translate เนี่ยมันสามารถแปลได้ทั้งสองฝั่งครับในสถานการณ์จริงเนี่ยผมก็เลยคิดว่า Google Translate มันแก้ปัญหาได้ตรงจุดกว่าแต่ยังไงก็ขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับว่าจุดอ่อนของทั้ง2ฟีเจอร์ที่ผมพูดมาเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะครับซึ่งมันสามารถแก้ไขเพิ่มเติมให้มันดีขึ้นได้ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อครับว่าในอัปเดตต่อๆไป ในอนาคตเนี่ย Viaim เขาจะพัฒนา 2 ฟีเจอร์นี้ไปในทิศทางไหน โดยสรุปนะครับสำหรับหูฟัง Viaim Nano+ ตัวนี้เนี่ยผมยอมรับเลยว่ามันเป็นหูฟังที่ใช้ดูหนังฟังเพลงที่คุณภาพดีตัวหนึ่งเลย Active Noise Cancellation ก็ทำได้ดี ในส่วนนี้เนี่ยผมโอเคมากๆนะครับ ส่วนฟีเจอร์ AI ที่ผมมองว่ามีประโยชน์ก็คือการ Record Call แล้วก็ทำสรุปให้เราได้เลยสำหรับคนทำงาน และที่มีประโยชน์มากๆ ก็คือการ Record แล้วก็ถอดเทปสำหรับนักเรียนนักศึกษา ส่วนฟีเจอร์ Transcribe แล้วก็ Live Translate เนี่ยใช้งานจริงยังไม่ค่อยได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Viaim Nano+ จากประสบการณ์การใช้งานจริงของผม ขอบคุณ Viaim ที่สปอนเซอร์คลิปนี้ แล้วก็ให้ความอิสระ 100% ในการรีวิวของผม ถ้าใครสนใจ Viaim Nano+ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปได้เลย ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่ด้วยนะครับ สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งให้ผมด้วย แล้วก็มาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ